วันนี้นะครับมาแกะซองนะครับผมซื้ออะไรมา ก็คอยดูนะครับผม สั่งมาทาง ขนส่งเคอรี่นะ ขนส่งเคอรี่ ตัวนี้สั่งจาก Shopee นะครับผม คืออะไรมาดูด้วยกัน ก็ห่อมา อย่างดีนะครับผม ถ้าเป็นความคิดผมนะ ของแบบนี้จริงๆแล้วไม่ต้องห่อเยอะก็ได้เพราะว่า มันไม่พังหรอกนะมันแข็งแรง แต่ก็ ข้างในมันเป็นเซรามิกนะ บางส่วนเป็นเซรามิกก็อาจจะต้องห่ออยู่โอเค แต่ข้างนอกมันอาจจะแข็งมากเลย ไปดูนะคืออะไร อันนี้ นี่ครับนี่ ก๊อกน้ำซันว่าเจ็ต ผมก็ เป็นไม่ใช่ก๊อกน้ำเป็น วาล์ว ต่อระหว่างก๊อกน้ำสี่หุนกับ สายฝักบัวนะครับผม ก็อันนี้เขาเขียนว่าทองเหลืองทน ไม่รั่วซึมไม่เป็นสนิม ถ้าจำไม่ผิดใช้ได้ประมาณ 50,000 ครั้งนะ ในการใช้งานเปิดปิดวาล์วน้ำเนี่ย แล้วก็เขาบอกว่า ข้างในเนี่ยตัวที่เป็นเกลียวให้น้ำไหลเข้าไหลออกเนี่ย เป็นเซรามิกนะครับผมผ่านการทดสอบ ทดลองมาแล้วว่า รับประกัน 50,000 ครั้งนะครับผมก็ปกติเดิมเนี่ยผมจะใช้ของ มีของจีนของอะไรที่ไม่แพง ตัวสักประมาณ 30 40 50 60 70 ก็เคยใช้100 กว่าบาทนานมาแล้ว แล้วก็ช่วงหลังลองใช้ตัวถูกๆดูซิว่ามันจะทนไหม ปรากฏว่า น้ำมันรั่วเมื่อถึงเวลาหนึ่ง อย่างนานก็สักประมาณ5 เดือน ครึ่งปี ที่ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าผมเปิด น้ำหยดในกระป๋องในถังน้ำนะมันเป็นไอตัวเนี้ยตัวเก่าอ่ะมันรั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตัวเก่าให้ดูด้วยนะ ก็อันนี้นะ อุดหนุนได้นะ เดี๋ยวผมจะหาร้านค้าแปะลิงก์ให้ดูนะครับผม ร้านนี้คือร้านที่ถูกที่สุด เท่าที่ผมดู เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าที่จะแปะลิงก์ไม่แน่ใจว่าบางครั้งร้านถูกของหมดนะ ก็จะเจอร้านไหนก็อุดหนุนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะ ก็ราคาก็คงไม่ต่างกันมากนะครับผม โอเค ก็อ่ะ นี่มีตัวที่ ตรงนี้ไว้ติดที่ฝาผนังนะครับก่อนที่จะใส่อันเนี้ยใส่เกลียวเข้าไปติดกับฝาผนังนะก๊อกสี่หุนนะ โอเครูก๊อกสี่หุน นะครับ นะก็อันนี้ก็ถือว่าคิดว่าดีนะ ที่ซื้อตอนแรกเกือบจะซื้อทองเหลืองของจีน ปรากฏมีบางคนว่าใช้อันนี้ดีกว่า มันเป็นเซรามิกและพอยี่ห้อซันว่าผมก็ เคยได้ยินประกาศในโทรทัศน์อยู่เนาะโฆษณาเนาะ ก็เลยอ่ะโอเคซันว่าก็ซันว่า ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งก็ ที่มีชื่อเสียงในไทยก็คอตโต้นะ แต่คอตโต้จะแพงกว่านี้นะ เอาตัวนี้แหละ โอเคครับเดี๋ยว พาไปดูในห้องน้ำตัวที่เสียนิดหนึ่งไปดูด้วยกัน